ใครหาของขวัญรับขวัญหลานอยู่กด save คลิปนี้ไว้ได้เลยค่ะ Iflin Baby มี gift set สาม แบบนะคะ แล้วเราจะเลือกเซตไหนดี มาดูกันได้เลยค่ะ เซตแรกเป็น Newborn Gift Set เซตนี้จะรวบรวมของใช้จำเป็นสำหรับเด็กแรกเกิดไว้ครบหมดเลยค่ะ จะมีตั้งแต่ผ้าอ้อม สอง ชิ้น ผ้าห่ม หนึ่ง ชิ้น ผ้าพาดบ่า Burp and Nurse หนึ่ง ชิ้น ผ้าพาดบ่า Burp and Bib หนึ่ง ชิ้น ผ้าเช็ดปาก สอง ชิ้น แล้วก็ผ้ากันน้ำลายอีก หนึ่ง ชิ้นค่ะ รวมทั้งหมดมี แปด ชิ้นนะคะ ซึ่งเป็นตัว best seller ของเราทั้งนั้นเลยค่ะ รับรองว่าได้เซตนี้ไปแล้วคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ชิ้นที่ สอง นะคะเป็น Baby Bedding Gift Set นะคะ เป็นเซตเครื่องนอนที่บอกเลยว่าเด็กๆทุกคนต้องมีค่ะ มันจะประกอบไปด้วยผ้าห่ม แล้วก็มีหมอนหนุนหายใจผ่านได้ แล้วก็มีหมอนข้าง บอกเลยว่าถ้าหลานได้รับเซตนี้ไปนะคะ รับรองว่านอนหลับฝันดี นอนหลับสบายแน่นอนเลยค่ะ ส่วนอันนี้ gift set ตัวสุดท้ายนะคะ Baby Clothing Gift Set ใครที่เป็นสายคอนเทนต์อยากแต่งตัวให้ baby ตัวน้อย เอาไว้ถ่ายรูปถ่ายคลิปต้องเซตนี้เลยค่ะ และในเซตนี้จะประกอบไปด้วยผ้าห่อตัว ชุด sleep suit หมวกไร้ตะเข็บ แล้วก็ถุงมือถุงเท้าสุด cute ค่ะ หรือถ้าใครอยากจะจัดเซตของขวัญสุดพิเศษเฉพาะตัวสามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ